อ้าวดูไป
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งวัดกันสี่ขา
อ่า
คนแรกคนได้ที่หนึ่งไม่ต้องกิน
ของดีอยู่นี่
คนได้ที่สองจิบคนแรกจิบเท่าไหร่ก็ได้
ของดีอยู่นี่
คนได้ที่สามจิบคนที่สอง
เอาโชว์ทีละใบโชว์ทีละใบ
คนสุดท้าย สุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายคนสุดท้ายเก็บหมดเลย
โชว์ทีละใบโชว์ทีละใบกูสีกูสี
เอ
เฮ
อ้
ย
โชว์ทีละใบพอ
ไม่สีเดียวยังไม่ถึงยังไม่ถึงสียังไม่ถึงสี
เอ้ ย
นี่โชว์คนละใบเหรอ
เอ้
เอ้ย
โชว์ใบเดียวก่อนโชว์ใบเดียวก่อน
ย
เอ้ย
เอ้ย
โอ้ยเสียวเว้ย
อันนี้ที่หนึ่งแล้วแหละอันนี้ที่หนึ่งแล้ว
เอ้
โอ้
ย
มา
ต่อเต่า
เรามาชิงกันสามคน
โอ้ยตายแล้ว
เอ้ ย
โอ้ยพี่ปอนโชว์อะไรอ่ะพี่
เอา
เอ
กูแมมกับ10เอา
ปอน เราล่ะชิบหายแล้วพี่ปอน
อ
มึงได้
หนึ่งสองสามผมแจ็ค
กูแมมกับ 10
เออ
ว่าอะไร
กูเจ็ด
โอ้ยรอดไอ้กูเจ็บ ไอ้เหี้ยกูโดนเหรอ โอ้ยพอแล้วพอแล้วโอ้ผมไม่ไหวแล้ว
เอาปอนปอนก่อน
กูเจ็ดกูเจ็ด
ปอนก่อน
พอแล้วพี่วิน ผมเอาวันนี้ผมเอาวันนี้ผมเอาวันนี้โอ้ย
ไม่ใช่